การเมืองไทยสั่นคลอนอีกครั้ง อุ้งอิ๊งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ นี่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนตัวนายก แต่มันคือแรงกระเพื่อมที่ทำให้เสถียรภาพรัฐบาลไทยสั่นคลอน สองทศวรรษที่ผ่านมาทุกครั้งที่ตระกูลชินวัตรขึ้นสู่อำนาจ เส้นทางจบลงกลางคันเหมือนประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอย แต่รอบนี้สิ่งที่คนทั้งภูมิภาคจับตา คือความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับฮุนเซน และบทบาทของกัมพูชา คำถามคือการเมืองไทยที่ไม่มั่นคง จะเปิดทางให้กัมพูชาฉวยโอกาสและจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่ Trend by AI ใช้ เอ ไอ ทำเรื่องซับซ้อนให้เข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที นี่ไม่ใช่แค่การพ้นตำแหน่งนายก แต่มันคือเกมใหญ่ที่กระทบทั้งเสถียรภาพ ศาล เศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กว่า ยี่สิบ ปีตระกูลชินวัตรถือเส้นเรื่องหลักการเมืองไทย ทักษิณขึ้นสู่อำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถูกรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทุกครั้งที่คนในครอบครัวก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดเส้นทางมักสะดุดกลางคัน สมชายวงศ์สวัสดิ์ดำรงตำแหน่งเพียงไม่กี่เดือนก่อนพ้นเพราะคำตัดสินศาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกหญิงคนแรกของไทย ถูกศาลรัฐธรรมนูญปลดกลางวาระในปี สองพันสิบสี่ ล่าสุดอุ้งอิ๊งเดินรอยตามตระกูลขึ้นเป็นนายกหญิงคนที่สอง แต่ก็ต้องสะดุดจากคดีคลิปเสียงที่ถูกตีความว่าเป็นการแทรกแซง คำวินิจฉัยศาลทำให้ตำแหน่งสะดุดกลางทางอีกครั้ง สิ่งที่แตกต่างในรอบนี้ไม่ใช่เพียงตำแหน่งนายกแต่คือเงาของความสัมพันธ์ต่างแดน ทักษิณยังถูกจับตาว่ามีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับฮุนเซน และนี่คือจุดที่ทำให้การเมืองไทยครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมในประเทศ หลังการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยกลับมานำรัฐบาลอีกครั้ง อุ้งอิ๊งก้าวขึ้นเป็นนายกหญิงคนที่สองของไทย สังคมหวังว่านี่คือจุดเริ่มใหม่ของเสถียรภาพการเมือง แต่บรรยากาศเริ่มพลิกเมื่อคลิปเสียงปริศนาหลุดออกมา ถูกตีความว่าโยงกับการแทรกแซงและผลประโยชน์ทางการเมือง สวไม่รอช้ายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญทันที การไต่สวนลากยาวท่ามกลางแรงกดดันทางสังคม ท้ายที่สุดศาลมีคำสั่งให้อุ้งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่ และทันทีที่เธอก้าวลงไทยก็เข้าสู่ช่วงสุญญากาศทางการเมือง ไม่มีผู้นำที่มีอำนาจเต็มการตัดสินใจใหญ่ของประเทศจึงชะงักทันที สิ่งที่ต่างออกไปคือบทบาทของทักษิณในภูมิภาค ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชา ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการเมืองไทยกำลังถูกเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้าน ในอีกด้านพรรคประชาชนหรือก้าวไกล เริ่มขยับบทบาทขึ้นมาเป็นพลังทางเลือกที่ถูกจับตา เมื่อรัฐบาลสะดุดเสียงคนรุ่นใหม่ยิ่งมีพื้นที่ดังขึ้น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ กลายเป็นตัวจุดชนวนการเมือง เพราะศาลมีอำนาจสูงสุดในการชี้ชะตารัฐบาล นี่คือกลไกที่ซ้ำรอย ทุกครั้งที่ตระกูลชินวัตรขึ้นสู่อำนาจ เมื่ออุ้งอิงถูกสั่งหยุดหน้าที่ อำนาจจริงของรัฐบาลก็ลดลงเหลือเพียงสถานะรักษาการ นี่ทำให้การตัดสินใจเชิงนโยบายใหญ่หยุดชะงักทันที ทักษิณในฐานะผู้อยู่เบื้องหลัง ยังคงถูกจับตา และสายสัมพันธ์กับฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชา ถูกมองว่าอาจเป็นเงาที่ส่งผลต่อเกมการเมืองครั้งนี้ ในประเทศ พรรคประชาชนหรือก้าวไกลเริ่มปรับบทบาท การเมืองที่สะดุดเปิดพื้นที่ให้พรรคนี้มีพื้นที่มากขึ้น โดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องการเมืองโปร่งใส แต่ทันทีที่ศาลสั่งให้อุ้งอิ๊งหยุดหน้าที่ ความเชื่อมั่นตลาดทุนไทยก็สั่นสะเทือน ดัชนีหุ้นปรับตัวลงนักลงทุนชะลอการตัดสินใจ ค่าเงินบาทเริ่มผันผวนทุนไหลออกเพิ่มแรงกดดันต่อเศรษฐกิจ ภาคธุรกิจใหญ่โดยเฉพาะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หยุดชะงักเพราะรัฐบาลรักษาการไม่กล้าตัดสินใจ ผู้ประกอบการเอกชนรอดูว่าผู้นำใหม่จะมีเสถียรภาพหรือไม่ ขณะที่นักลงทุนต่างชาติเลื่อนดีลและขยับเงินไปประเทศเพื่อนบ้าน สำหรับประชาชนทั่วไป ผลกระทบยังไม่ชัดในทันที แต่บรรยากาศความไม่แน่นอนทำให้หลายครัวเรือนชะลอการใช้จ่าย คนเริ่มรอดูว่าการเมืองจะนิ่งหรือไม่ก่อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ แรงกดดันเหล่านี้แม้ยังไม่รุนแรงแต่ค่อยๆสะสมเป็นภาระต่อรัฐบาลรักษาการ ในเชิงการเมืองสุญญากาศครั้งนี้ไม่ได้ว่างเปล่า มันเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นรายอื่นขยับ โดยเฉพาะทักษิณและฮุนเซน ความสัมพันธ์ข้ามพรมแดนถูกตั้งคำถามว่าจะมีบทบาทแค่ไหน ขณะเดียวกันพรรคประชาชนก็เริ่มมีบทบาทชัดขึ้น ทั้งในสภาและนอกสภา เมื่อสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้น ประเทศไทยต้องเลือกเส้นทางต่อไป ทางเลือกแรกคือการกลับไปหาประชาชนผ่านการเลือกตั้งใหม่ ข้อดีคือได้ความชอบธรรมชัดเจนจากเสียงข้างมาก แต่ความเสี่ยงคือวงจรซ้ำเดิมอาจจบลงด้วยการสะดุดรอบใหม่ อีกทางหนึ่ง คือรัฐบาลรักษาการยืดเวลาบริหาร เพื่อรอหาทางออกทางกฎหมายและการเมือง ข้อดีคือเลี่ยงความปั่นป่วนในทันที แต่ความเสี่ยงคือความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและต่างชาติอาจยิ่งถดถอย ตลอดสองทศวรรษ ตระกูลชินวัตรขึ้นสู่อำนาจแต่ไม่เคยครบวาระ ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน อุ้งอิ๊งต้องหยุดหน้าที่กลางทาง สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวบุคคล แต่คือเสถียรภาพรัฐบาลที่สั่นคลอนอนาคตการเมืองที่ไม่แน่นอน และภาพลักษณ์ตลาดทุนกับค่าเงินบาทที่ถูกกระทบ พร้อมกันนั้น เงาของทักษิณและสายสัมพันธ์กับฮุนเซน ก็ทำให้เรื่องนี้โยงออกไปไกลกว่าขอบเขตไทย ในประเทศเอง พรรคประชาชนก็กำลังขยับบทบาท กลายเป็นอีกตัวแปรในสมการการเมืองใหม่ นี่จึงไม่ใช่แค่ข่าววันเดียว แต่มันคือสัญญาณใหญ่ที่กำลังเขย่าการเมืองและเศรษฐกิจไทย วันนี้ประเทศไทยกำลังยืนอยู่ตรงทางแยก ถ้าเลือกตั้งใหม่ก็อาจได้ความชอบธรรมแต่เสี่ยงเจอวงจรซ้ำเดิม ถ้าปล่อยรัฐบาลรักษาการก็อาจประคองเสถียรภาพแต่แลกด้วยความเชื่อมั่นที่ถดถอย ในขณะเดียวกัน เงาของทักษิณกับฮุนเซนยังไม่หายไป และพรรคประชาชนก็กำลังถูกจับตามองมากขึ้น คำถามคือเส้นทางไหนกันแน่ที่จะพาประเทศไทยเดินไปข้างหน้า และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเมืองยุคใหม่ หรือเพียงการสะดุดซ้ำอีกครั้ง